ครับก็สวัสดีสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสวัสดี นะครับวันนี้ก็เป็นวัน จันทร์นะครับเป็นวันจันทร์หลังหลังจากที่ที่ผมเลิกงานวันนี้ผมกลับบ้านค่อนข้างที่จะมืดค่ำหน่อยนะฮะ งานยุ่งนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันนะครับก็ วันนี้ก็เอาซะหน่อยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆก็ถามถึงนะฮะ เอฟ ซี สำหรับวันนี้ ก็มาแกะกล่องฮอลูกค้า เพิ่งมาถึงนะครับลำกล่องนี้จะเป็นฮอไซส์สี่ห้าศูนย์ที่ผมรู้คร่าวๆมานะไปตกมา แต่ว่าก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อๆไปนะครับแบบนี้นะครับ สำหรับในวันนี้ อ่าเดี๋ยวจะมาแกะกล่อง กล่องนี้เลยนะครับเพื่อนพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ อ่ะลุยกันเลยนะครับแกะเลยนะครับ ครับก็ตอนนี้กล่อง กล่องนี้ก็พร้อมแล้วนะครับแล้วก็ผมมีคัตเตอร์พร้อมที่จะแกะกล่องพร้อมกับเพื่อนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าฮอจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมไม่รู้จะแกะตรงไหนก่อนนะฮะเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า มันเป็นกล่องแบบเอามาต่อกันนะฮะก็คือ มีกล่องสองใบเอามาต่อกัน ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับอ่ะผมกรีดออกละ ก็จะมี กระดาษอันนี้ หนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นห่อกันกระแทกมา อ่าอันนี้จะเป็นห่อนะครับอันนี้จะเป็นห่อแล้วก็ในกล่องก็จะมีวิทยุเป็น ที สิบ เจ ด้วยนะครับ ที สิบ เจ อ่า ส่วนทางด้านกล่องทางนู้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะเป็นกล่องเปล่าแต่ผมจะไว้ทางนู้นก่อนนะครับ ตอนนี้มาดูที่ตัววิทยุก่อนนะฮะ วิทยุวิทยุ ตัวฮอเดี๋ยวอย่าพึ่งนะฮะดูวิทยุก่อน วิทยุนี่คือ น่าจะซื้อมาใหม่นะ งั้นเดี๋ยวต้องมาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ มีวิทยุมา ก็ เปิดมีแบตเตอรี่มาพร้อมเลยนะฮะ แบตเตอรี่ก็จะเป็นสองเซลล์นะครับ สองพันสองร้อย อ่ะดูวิทยุเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวฮอกันเลยเลยนะฮะ อ่ะโอเค วิทยุใหม่มากเลยนะฮะ ใหม่กิ๊บเลย อ่ะเดี๋ยวทีนี้มาดูตัวฮอกันเลยนะครับ ห่อกันกระแทกมาแต่คือก็ไม่ได้ติดเทปติดอะไรนะฮะ เป็นฮอ เจ อาร์ Forza นะครับ สี่ห้าศูนย์ อ่าผมแกะออกมาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวออกกันกระแทกไปไกลๆก่อน สภาพของฮอเนี่ยก็คือไม่ได้มีเบสมานะ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ไม่มี นะครับ แต่ผมก็ดูแล้วเนี่ยจะต้องใช้แบตเป็นสามเซลล์นะครับ ขาสกีก็มีการหัก นี่นะ ขาสกีหัก นะครับ ก็เป็นใช้ขาสกีแบบเป็นของทารอต ก็เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนขาสกีอ่าเจอแล้วนะครับ บูม บูมคดนะฮะ ดูฮะ ถ้าเรามองจาก ด้านแนวตรงอย่างนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะคดเลยนะฮะ เนี่ยครับ บูมคด ต้องเปลี่ยนบูม แล้วก็สายพานไม่ไม่น่าเป็นไรนะ ตอนนี้มาดูสภาพโดยรวมนะครับ main shaft main shaft คดไหมเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ main shaft ไม่คดนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวมาดู spindle กันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบ ไปหยิบหกเหลี่ยมก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่า เจ้า spindle มันคดหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า spindle คดหรือเปล่า เดี๋ยวจะได้รู้กันนะฮะว่า spindle คดหรือเปล่า ผมดู main shaft แล้วไม่คดนะฮะ อันนี้อะไรผมยังพอมีอยู่นะ Spindle ก็ไม่คดนะครับ โชคดีเลยนะฮะ spindle ก็ไม่คดเลย spindle main shaft ไม่คด ตอนนี้มาดู main gear นะฮะ main gear รูดหรือเปล่า main gear main gear ก็ไม่รูดนะครับ อ่า ตอนนี้ผมสรุปได้เลยว่าความเสียหายก็จะมีแค่บูม แล้วก็ blade นะครับ ส่วนหางนะครับ หางเดี๋ยวดูหางก่อน แกน tail หางคดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ แกน tail หางไม่คดนะครับ ไม่คดเลย ตอนที่ผมดูนะครับ ผมจะดูผ่านจุดจุดศูนย์กลางตรงนี้เวลาเราหมุนเนี่ย มันจะไม่ปัดไปมานะครับ แปลว่าอันนี้ไม่คด แล้วนี่มาดูด้านข้างนะครับว่า ตอนเวลาเราหมุนนะใบพัดมันต้องเป็นเส้นเดียวนะครับ ครับก็ผมหมุนดูแล้วนะครับ ไม่คดนะครับ เป็นเส้นเดียวเลย แปลว่าชุดหางอ่ะคือไม่มีปัญหาอะไร จะมีปัญหาแค่ตรงบูมที่มันคดนะครับ โชคดีไปนะฮะ ก็จะมีบูมกับ blade แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ขาสกี ทีนี้เรามาดู servo กันบ้างนะครับว่ามันมันคดหรือเปล่า มันมันมันมีปัญหาอะไรเปล่า ตัวข้างนี้ อ่า ไม่เป็นไรนะครับ ข้างนี้ ข้างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ตัวหลังนะครับ อ่า แปลว่าเฟืองไม่รูดนะครับ แปลว่าใช้ได้อยู่ เป็นของซาวอก ส่วน servo กันหางก็ปกติดี servo กันหางเป็นของ อ่ารู้สึกว่าจะเป็นของอะไรนะ อ๋อ ของซาวอกนะครับ ของซาวอก อยู่ในนี้ เป็นของซาวอก ซาวอกทั้งชุดเลย ก็คือมียกพีชกันหางที่เป็นของซาวอกนะครับ กล่องเป็นกล่อง บี เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวผมจะซ่อมลำนี้ให้บินได้นะครับ ก็ตามสภาพเลยนะครับ ตอนนี้แกะออกมาแล้วนะครับ ก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ เจ อาร์ Forza สี่ห้าศูนย์ ลำนี้นะครับ สรุปแล้วความเสียหายก็จะมีแค่ไม่มีเบสขาสกี แล้วก็บูมหางแค่นี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเซตแล้วก็บินตีลังกาให้เพื่อนๆได้ดูหงายท้องเบาๆนะครับ กับวิทยุ ที สิบ ถ้าเป็นวิทยุแบบอย่างเงี้ยผมมั่นใจนะครับ ผมจะ test บินให้ดูเลยนะครับ ว่าศักยภาพของฮอเนี่ยที่ผมทำให้ไปเนี่ย มันสามารถที่จะบินเป็นหงายท้องตีลังกาได้หนักๆได้เลยนะครับ แต่ผมจะไม่บินหนักมากนะครับ ก็จะแค่ soft ๆนะครับนะครับ เพราะว่าเป็นฮอลูกค้านะครับ บินแบบโหดๆมากๆไม่ได้นะครับ ก็แบบเอาแค่ soft ๆพอนะครับหงายท้องตีลังกานิดหน่อยสำหรับในวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ถ้าใครที่มีอะไรจะซักถามนะครับ หรืออยากถามเกี่ยวกับอะไรก็ add ไลน์มาหาผมได้นะครับ ที่เบอร์โทรข้างล่างของคลิปที่ผมให้ไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจเฮลิคอปเตอร์นะครับ สักลำก็โทรมาคุยกันก่อนได้นะครับนะครับ ว่าต้องการรุ่นไหนอะไรยังไง เพราะว่าผมมีให้เนี่ยก็คือมีอย่างข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นของ เอ แอล แซด อาร์ ซี นะครับ ส่วนถ้าใครจะอยากได้ค่ายอื่นก็ผมก็ยินดีนะครับทำให้ได้หมดทุกค่ายนะครับ ไม่มีขีดจำกัดอะไรทั้งนั้นนะครับสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ โชคดีปีใหม่นะครับ ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในทุกประการนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับสำหรับปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆกับเพื่อนๆ อาร์ ซี ทุกๆคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ